โอเค เช้านี้มาแบ่งปัน เช่นเคย แล้วก็ขอตั้งชื่อว่า โชคร้าย ที่คล้ายว่าดี ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็คงจะงงกันว่าเอ๊ะทำไม ถึงเอาคำว่าโชคร้าย ใครโชคร้ายแล้วมาบอกว่าดีบ้าง มันก็ เป็นเชิงว่าถ้าเรามองที่มุมดี มันก็อาจจะดีก็ได้นะแล้วแรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้เอายำๆรวมๆเลยนะฮะคือเรื่องแรกเลยเนี่ยคือหนังสือเรื่อง Good Wife Good Life เนี่ยผมอ่านมาสักพักหนึ่งแล้วแต่บังเอิญต้องให้เครดิตขอเอ่ยชื่อนะครับ Book Teller ที่เขาเอาหนังสือเล่มนี้มาถอด บทเรียนอะไรดีๆแล้วก็เอามาเล่าแล้วเขาก็มองในมุมของ คล้ายๆชื่อเรื่องที่ผมจะพูดนี่ก็คือว่าโชคร้ายเนี่ยมันก็คล้ายว่าจะดี ลองเอา บทเรียนตรงนั้นเนี่ยมาเล่ามาแชร์แล้วผมก็รู้สึกว่าเอ้ยโดนใจมากเลยว่าหนังสือเรื่องนี้จริงๆก็เป็นหนังสือที่ดีนะเป็นเชิงมุมบวก คิดในแง่ดีถ้าเอาคำแปลก็คือ good vibe ก็คือแบบบรรยากาศที่ดีก็ทำให้ good life ก็ทำให้ชีวิตดีนะครับฉะนั้นไอ้บรรยากาศที่ดีเนี่ยมันเกิดได้สองสิ่งสิ่งแรกคือสภาพแวดล้อมเราซึ่งเราไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรมันไม่ได้ นะฮะเราก็พยายามแล้วกันที่จะอยู่กับบรรยากาศที่ดีถ้าบรรยากาศไหนไม่ดีเราก็ชิ่งเราก็หนีซะแต่ตรงไหนดีเราก็อยู่ กับอันที่สองก็คือบรรยากาศภายใน ก็คือบรรยากาศภายในมันก่อเกิดจากผลกระทบภายนอกมาสู่เราแล้วเราก็ปรุงแต่งเพิ่มเติมเข้าไปถ้าเราคิดว่ามันดีมันก็จะโอเคเราก็จะเหมือนกับมีแรงมีวิธีการคิดสู้แต่ถ้าเราคิดว่ามันไม่ดีปั๊บมัน ก็เรียกว่ามันจะดิ่งมันจะจมมันจะคิดอะไรไม่ออกนะครับมันก็เลยเป็น good vibe good life นะครับแล้ว คุณบุ๊คเชลเลอร์เนี่ยก็เอามาถอดว่าคุณลองคิดดีๆสิว่าอะไรที่คุณโชคร้ายแล้วคุณคล้ายว่ามันจะดีบ้าง อย่างที่น่าสนใจก็คือที่ผมนึกได้เอาเร็วๆนะฮะก็คือว่าเรื่องอกหัก นะถ้าสมัยก่อนจิโกเขาจะบอกว่าอกหักดีกว่ารักไม่เป็น อันนั้นเขาก็พูดถึงมุมมองที่ดีเช่นเดียวกับอันนี้เลยคุณเคยคิดไหมว่าคุณเคย พลาดหรือคุณเคยอยู่กับใคร บางทีมีสองเคสกันเคสที่จีบใครไม่ติด นะฮะ แล้วไปจีบคนที่ดูเหมือนจะน่ารักกว่าได้ หรืออยู่กับใครสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เลิกโดนเท แล้วคุณก็ไปได้คนที่ดูเหมือนจะดีกว่าดูเหมือนนะเน้นว่าดูเหมือนจะดีกว่าสวยกว่าหรือคุณใช้ชีวิตคู่มากับใครแบบ ผูกพันมากๆแล้วคุณคิดว่าจะตายจากกันไม่ได้หรือคุณคิดว่าจะขาดเขาไม่ได้แล้ววันหนึ่งมันเกิดเหตุอะไรที่คุณคาดไม่ถึง คุณเฮิร์ตอยู่หลายปีคุณช็อกคุณอะไรแล้วคุณก็ไปเจอคู่แท้ในวัดคู่แท้ในสถานที่ดีๆในสวนสาธารณะหรือคู่แท้ในจิมที่คุณไปออกกำลังกายแล้วก็เป็นคนที่น่ารักมากคุณเคยมาคิดทบทวนไหมว่าโอ้โหเราไปทนอยู่ได้ทำไมต้องนาน อะไรอย่างเงี้ยฮะหรือมีรถคันเก่าอย่าง ขอเอ่ยถึงแล้วกันป้านะฮะคือคุณพ่อที่เสียไปแล้วเนี่ยสมัยก่อนเขาก็ขับรถคือคุณแม่ฝึกให้เขาขับรถเพราะเขาเป็นแบบลูกจีนที่อาจจะเขาเรียกว่าบูบูไม่ค่อยทำอะไรนักนะจนโตมาเจอกับแม่แล้วคุณแม่ก็สอนให้เขาขับรถพอเขาขับรถได้เขาก็ขับรถขับคันเก่าไปอยู่นานเลยจนวันหนึ่งครอบครัวคือผมแล้วก็ลูกสาวน้องสาวนะฮะบอกให้เขาซื้อรถเขาก็ไม่อยากจะซื้อเท่าไหร่แล้วก็บอกว่าซื้อเถอะอย่าไปเสียดายคันเดิมเลยแล้วก็ไปซื้อพอไปซื้อขึ้นมาแล้วเขาพูดว่าไงนะครับแม่เขาบอกว่าถ้ารู้งี้ อีกแล้วเขาซื้อตั้งนานแล้ว คือมันมีอะไรหลายอย่างนะที่บางทีเราคิดว่า มันขาดไม่ได้มันดีอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนแปลงแล้วเราจะแย่แต่ถึงเวลาจริงๆมันอาจจะดี ปูซะยาวเลยงั้นผมขอแตะอีก2เรื่องเป็นแรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้ด้วยก็คือตอนนี้ที่ไลฟ์อยู่ก็คือโทรศัพท์เครื่องใหม่ ที่เป็นเครื่องเดิมงงไหมครับคือเดิมผมใช้ iPhone 10 อยู่แล้วก็มาเปลี่ยนกับคือเพิ่งไม่ได้มาเปลี่ยนมาลูกชายเปลี่ยนโทรศัพท์ก็เลยเอา iPhone 11 ลูกชายมาใช้ แล้วก็ใช้ไปแล้วก็ สักพักใหญ่แล้วนี่รู้สึกจะใช้มาเกือบ2ปี แล้วก็ประสบปัญหาว่ากล้องมันสั่นแล้วผมก็ทนรำคาญแล้วก็ทนที่ไม่ซ่อมมาอยู่นานนะในระหว่างเดียวกันที่เปลี่ยนไปเป็น iPhone ของลูกชายก็เพราะว่าเครื่องนี้แบตมันเสื่อมแล้วเราก็เลยเปลี่ยนไปเครื่องนี้สรุปเราไปเจอปัญหาใหม่เราไม่แก้แล้ววันหนึ่งเมื่อวานนี้เองก็ทำให้โทรศัพท์ตก หน้าจอแตกพังก็กลายเป็นพัง2อย่าง ก็คือพังทั้งหน้าจอพังทั้งกล้อง เราก็เอ๊ะเอาไงดีจะไปแก้ทั้ง2อย่างเลย มันก็ค่าใช้จ่ายสูงไหมมันจะคุ้มไหมหรือเอา เครื่องนี้ iPhone เก่าไปแค่เปลี่ยนแบต นะเปลี่ยนไป 1,200 มั้งรู้สึกก็ใช้ได้แล้วเราก็กลับมาใช้เครื่องเดิม คืออันนี้แค่เล็กๆบทหนึ่งที่เราคิดว่าบางทีไอ้คำว่าโชคร้ายมันทำให้เราแก้อะไรแก้ที่ผมรำคาญมานานเรื่องกล้อง ที่มันสั่น แล้วไม่แก้แต่ตอนนี้มันเหมือนกับบางทีโชคร้ายมันมาบังคับเรา ให้เราแก้ไขให้เราทำอะไรสักอย่างให้มันดีขึ้น นะอยากจะคุยต่อเรื่องประธานาธิบดีสหรัฐไอ้สิ่งที่เราคิดว่าเราไม่ชอบไม่เชียร์แล้วเราได้มา คนที่มันได้มามันอาจจะเป็นคนที่ดี อย่าไม่ได้พูดว่าดีกว่ามันอาจจะเป็นคนที่ดีกว่าที่เราคิดหรือที่เราคิดว่าเขา ไม่โอเคมันอาจจะดีก็ได้หรืออีกมากมายนะฮะที่เรา สรุปภาพรวมในวันนี้ก็อยากจะบอกว่าอะไรที่ไม่ดีกับคุณอย่าไปคิดว่า มันไม่ดีอย่างเดียวลองหามุมหลืบที่มันดีอย่างน้อยก็ทำให้จิตใจเราดีขึ้นแน่นอน แล้วเราก็อยู่กับความโชคร้ายให้สนุกนะคะ